แชร์เทคนิค layer เสื้อผ้าสำหรับอุณหภูมิติดลบ layer แรกจะเป็นเสื้อในเสื้อยืดหรือเสื้ออะไรก็ได้ที่เอาไว้ใส่เปลี่ยนทุกวัน layer ที่ 2 คือ Heattech ถ้าเพื่อนๆเลือกแบบธรรมดาสามารถใส่เลข 2 ตัวหรือติดลบตัวเดียวได้ แต่ถ้าใครขี้หนาวจะไปเล่นสกีหรือติดลบเลข 2 ตัวให้เป็น extra warm เลยนะ ต่อมาก็คือ long john ด้านในเนี่ยจะบุขนแบบนี้ layer สุดท้ายก็คือเสื้อขนเป็ด อันเนี้ยสำคัญมากนะ ถ้าเป็นเสื้อขนเป็ดแท้ก็จะกักเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า แล้วก็น้ำหนักเบามากกว่า และยิ่ง fill เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทนต่อสภาพอากาศได้มากเท่านั้น แต่ราคาก็จะสูงขึ้นด้วย ส่วนใครไปเมืองที่มีลมกระโชกแรง เสื้อขนเป็ดเนี่ยอาจจะกันลมไม่อยู่นะทุกคน โบแนะนำให้เอาเสื้อกันลมถ้ามีบุขนด้านในแบบนี้ก็จะช่วยได้เยอะ แต่ถ้าใครยังกลัวอุ่นไม่พอให้หาเสื้อขนแกะหรือผ้าฟลีซแบบนี้มาใส่ตรง layer ตรงนี้อีกหนึ่งชั้น ในส่วนของกางเกงจะใส่ layer แบบเดียวกันก็ได้ แต่ส่วนตัวโบจะใส่กางเกง long john แล้วก็กางเกงบุขนแบบนี้ทับ และ accessory อื่นๆ เดี๋ยวขอมาต่อในคลิปหน้า